ไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ มานา นี่ค่ะ นะคะ วางเก็บไว้ก่อนเนาะ ตรงนี้มีหน่อหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาได้ป่ะ ลองหักดูนะคะเพื่อน นี่ค่ะ มีอีกไหมคะ อันนี้มีหน่อยาวเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวหาดูสิ มีไหม เนี่ยค่ะหน่อยาว เห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะหักนะคะ ไปใกล้ๆแป๊บนึง ติดไม้ค่ะ หักไม่มา โอ้ ได้แล้วค่ะ หน่อไม้ วันนั้นก็มาหากอนี้นะคะ สวัสดีนะคะแม่ตุ๊กใส่ใจค่ะ นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่สวนที่นาอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเราจะเห็นหน่อไม้อีกละ นะคะ มาไล่มานาก็จะได้หน่อไม้กลับไปด้วยนะคะ นี่เลยอะเห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ขออนุญาต ดึงมือเข้าไปโน้มเข้าไปนะ อึบ อึบ นี่ค่ะ เราได้ไปหลายหน่อแล้วนะ อัดไม่ติด อัดแล้วไปแล้ว อัด โทรศัพท์ไปแล้วครั้งหนึ่งมัน อันนี้ไป ไม่ได้หน่อเนี่ยเล็กๆก็เอานะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะเดินดูที่กอที่ไฟไหม้นะ จริงๆแล้วได้แล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย นะ ข้างล่างนู้นก็มีนะ มีไหมคะ มองอ้อม อ้อมอ้อม อ้อมดู จริงๆแหน่งเขาก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเคยได้แหน่งของเขาไปอะค่ะ ครั้งที่แล้ว อร่อยมากค่ะ นะคะ ชอบกินแหน่งมากกว่าหน่อใหญ่ๆด้วยซ้ำอะนะ ก็รอให้เขาเกิดสักพักหนึ่งกำลังจะโผล่ขึ้นจากดินนะคะ จากโน้นนะเห็นไหม นั่นนะคะ เดี๋ยวจะไปดู เอาตรงนี้กองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกกอหนึ่งที่ว่าโดนไฟลวกอะค่ะ ตรงนู้นนะคะ นะ เดินข้ามไปเลยค่ะ เอ้ย นะคะ มีแหนงเกิดด้วย น่ารักเชียว เนี่ยค่ะ ก็จะเอาแหนงไป เห็นไหม เนี่ยอร่อยนะแหนงเนี่ย อยากบอกเลยอะค่ะ เดี๋ยวเดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะคะ หรือจะไปฝั่งนี้ไม่ได้ จะไปอีกฝั่งหนึ่ง ขึ้นค่ะ แถวนี้เขาก็ทำนานะคะเพื่อน แถวพื้นที่ของแม่ตุ๊กอยู่นะคะ ถ้าทำไร่ทำนาทำป่าข้าวโพดกัน เนาะ แหนงก็อยู่ตรงนี้เอง ก็อยากแหนงไปเลย เห็นไหมคะ อืม ให้แหนงไปก็อร่อยนะ แหนงอร่อยสุดแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ มุดไปเลย มุดไป มีป้าแหนงนะ มีเป้า กำลังเกิดก็มีนะคะ อืม เล็กๆอยู่เลย มันก็ไม่ได้มีแค่เราเนาะ ที่หาหน่อไม้กินเนี่ย คนอื่นเขาก็มาหาก็แสดงว่าก็ได้เยอะไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ แหนงอะนะ แหนงอร่อยนะเพื่อนๆ แหนงหน่อไม้อะ อ๋อทะลุอีกฟากหนึ่ง <laughs> ก็แหนงหน่อไม้อร่อยจริงๆ มันก็เลยไม่เหลือเนาะ เดี๋ยวเราจะ อ่ะ ได้นี่ไป เล็กก็เอานะ เพราะแหนงอร่อยนะ ดูนะคะ ข้างในอ่ะ ตะปูตะปิ เห็นไหมเนี่ย ว้าว อ่า นี่ค่ะ เห็นไหม ขาวๆนะคะ เราก็จะไปต่อกันเลย ด้านล่างล่ะ ด้านล่างมีไหมมีค่ะแหนงนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ แหนงหน่อไม้ อยู่นี่อีก <laughs> เหมือนจะได้แค่ยอด โอเค ไปเลยค่ะ โอ้ รื่นนะเนี่ย ฝนตกเมื่อคืนนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะเดินอ้อมโลกไปอีกฟากหนึ่ง อ้อม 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 อ้อมแถวนี้ค่ะ แล้วก็จะไปเก็บใส่ถุง จะพาเพื่อนๆไปดูเลยนะคะ ว่าได้เยอะอย่าง ตอนแรกกดอัดวิดีโอแต่มันไม่ได้กดอัดนะ มัน มันไม่ ไม่ได้บันทึกเลยอะ เสียดายมากนะ หัก ไอ อันใหญ่ๆไว้แล้วอะ แล้วมาดูทีหลังให้เราไม่ได้อัดนี่แหละ นะ ไป เอาถุงไปเก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดินลง ก่อนนะคะ ได้มาสักหน่อยละค่ะ นี้นะคะ ก็อยู่ในถุงดำเนี่ยค่ะ ไม่ได้เอาถุงอะไร อันนี้ถุงมานา มันอยู่ในรถอะค่ะ ไม่ได้เตรียมไว้เลย นะคะ มาดูกันค่ะ ได้เยอะไหม ได้พอกินนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วมันมีหน่อข้างในนะ แต่มันยังเล็กอยู่เรา เราเก็บเขาไว้อะค่ะ เผื่อให้มันโต คนอื่นมาเขาจะได้ไปกินด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ย อัดไปแล้วนะวิดีโอ แต่มาดูทีหลังมันไม่ ไม่เห็นไง นะคะ เห็นไหม อัดไปแล้วน่าเสียดาย นะ ไม่เป็นไร จับเรายัง จับใดเรายังอยู่เมืองไทยเราก็มีโอกาสได้ถ่าย ของแซ่บอย่างนี้แหละค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ